กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาจัด tier list ไอเทมที่มาจากเกม DOORS นะครับผม เพราะว่าคลิปที่แล้วที่ผมได้จัด tier list ปีศาจที่มาจากเกม DOORS เนี่ย คนก็ชอบดูกันนะครับผม รอบนี้จะมาจัดอีกรอบหนึ่งซึ่งก็จะมีทั้งไอเทมที่มาจากมิติ room แล้วก็ไอเทมที่มาจาก super hard mode ด้วยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยก็จะมี 6 rank ที่เราจะมามอบให้กับไอเทมพวกนี้กัน ได้แก่ rank ส้มตำโจโจะเป็นไอเทมที่ดีมากๆ
กดการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืน
rank วิญญาณหลอน เป็นไอเทมที่มีข้อเสียเล็กๆน้อยๆ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
rank ปลาหมึกยักษ์จะเป็น rank ที่จะเป็นไอเทมที่แบบมันมีข้อดีและข้อเสียเท่ากัน
ปลาหมึกยักษ์
ส่วน rank จนเครียดเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็น rank ที่จะเริ่มตกต่ำแล้วนะครับผมจะเป็น rank ที่จะมีข้อเสียเยอะ
จน เครียด
rank ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย อันนี้เนี่ยจะเป็น rank สำหรับไอเทมที่ผมรู้สึกว่ามันแย่ในสายตาของผมนะครับ
ก็ว้าวุ่นเลย
rank งดออกเสียงเนี่ย อันนี้เนี่ยจะเป็น rank ที่ผมอธิบายไอเทมนั้นไม่ถูกนะครับผม หรือว่าเป็นไอเทมที่แบบมันเฉพาะทางเกินไปนะครับ ก็เลยจะเอามาอยู่ใน rank งดออกเสียงแล้วกัน ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าการจัด tier list ครั้งนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับผม ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ แต่ว่าอย่าด่ากันก็พอนะครับ เริ่มจากไอเทมอันแรกอย่างไฟแช็ก ไฟแช็กไอเทมให้แสงสว่างที่สามารถหาได้ตามลิ้นชักทั่วไปและยังสามารถซื้อจากลิฟต์ได้ ซึ่งมันราคาถูกอีกด้วย มันจะให้แสงสว่างรอบตัวเราและมันก็จะมีเชื้อเพลิงที่สามารถใช้ได้นานถึง 1 นาที แต่ว่าเมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะหายออกไปจากช่องเก็บของ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ในระดับวิญญาณหลอนนะครับ มันเป็นไอเทมที่ราคาถูกแถมหาง่าย แต่ว่าประสิทธิภาพมันสู้ไฟฉายไม่ค่อยได้อะครับ ถัดมาจะเป็นไฟฉายหรือว่า flashlight นั่นเองนะครับผม ซึ่งไฟฉายเนี่ยมันก็จะเป็นไอเทมที่ราคาแพงที่สามารถซื้อจาก ตรงลิฟต์เลยนะครับผม แล้วก็มันเป็นไอเทมที่แบบเชื้อเพลิงมันค่อนข้างที่จะใช้ได้นานนะครับผมสามารถใช้ได้จนถึง 1 นาทีกับอีก 30 วิ แต่ว่าเมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันยังไม่หายออกไปจากช่องเก็บของอีกด้วย ยังสามารถเก็บแบตตามลิ้นชักได้เพื่อที่จะนำมาเป็นเชื้อเพลิง แต่ว่าข้อเสียของไฟฉายเนี่ยก็คือมันค่อนข้างที่จะเป็นไอเทมที่หายากนะครับผมเอาง่ายๆก็คือหายากแต่ประสิทธิภาพดีงั้นเอาส้มตำโจโจะไปเลย
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
ถัดมาจะเป็นวิตามินนะครับผมไอวิตามินเนี่ยเป็นไอเทมที่ผมรู้สึกว่าเป็นไอเทมที่แบบโดน nerf อย่างน่าเสียดายนะครับผมในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยคือวิตามินเนี่ยมันสามารถใช้เป็นไอเทมแบบสำหรับการฟื้นฟูเลือดได้นะครับผมถึงแม้มันจะฟื้นฟูได้ไม่เยอะแต่ว่ามันก็ฟื้นฟูแล้วกัน แต่ในณปัจจุบันเนี้ยไอเทมเนี้ยมันทำได้แค่วิ่งไวอย่างเดียว ซึ่งมันจะวิ่งไวชั่วคราวด้วยนะครับผม อันนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ในระดับจนเครียดเลยนะครับ เพราะว่าการ nerf ของมันเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเสียดายไอเทมนี้เป็นอย่างมากนะครับ
Emotional damage.
ถัดมาจะเป็น lockpick หรือว่ากุญแจแมวนั่นเอง ซึ่งไอเทมเนี้ยเนี่ยจะใช้เมื่อเราหากุญแจไม่เจอหรือว่าเราขี้เกียจหากุญแจนะครับ และยังเป็นไอเทมที่ต้องใช้เพื่อเข้ามิติ The Room อีกด้วย ไอเทมนี้ผมจะให้อยู่ในระดับปานกลางแล้วกัน ผมรู้สึกว่าการตามหากุญแจตามลิ้นชักเนี่ยมันเป็นการฟาร์มเงินอีกรูปแบบหนึ่งถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีมันก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับผม
Why are we still here? Just to suffer?
ถัดมาจะเป็น bandage ซึ่งอันนี้ผมจะขอเรียกว่าผ้าพันแผลแล้วกัน ผ้าพันแผลอันนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ในระดับวิญญาณหลอนนะครับผม
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เพราะว่าตามชื่อเลยผ้ามันพันแผล มันก็ต้องเป็นไอเทมสำหรับการฟื้นฟูเลือด มันอาจจะฟื้นฟูเลือดไม่เยอะมาก แต่ว่ามันเป็นเพียงแค่ไอเทมเดียวแล้วตอนนี้ที่มันสามารถฟื้นฟูเลือดของเราได้ ต่อมาจะเป็นแบตเตอรี่ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบแบตสำหรับเชื้อเพลิงของไฟฉายนะครับผม ซึ่งไอเทมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอธิบายยากเพราะว่ามันแทบจะไม่มีจุดเด่นอะไรที่ต้องพูดถึงเลย ความสามารถของมันก็แค่เป็นเชื้อเพลิงของไฟฉาย มันแทบจะไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมจะของดออกเสียงแล้วกัน ถัดมาจะเป็นเทียนนะครับผม ซึ่งเทียนเนี่ยมันจะคล้ายๆกับไฟแช็กเลยนะครับ คือมันจะให้แสงสว่างเป็นวงรอบตัวเรา แต่ว่าเทียนเนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่าตอนถือเนี่ยมันไม่สามารถดับไฟให้มันแบบจะได้ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงได้เหมือนกับไฟแช็กแล้วก็ไฟฉาย แต่ข้อดีของมันก็คือมันสามารถใช้ในการบอกได้ว่ามีปีศาจมาหรือเปล่า โดยการสังเกตบนไฟของมันนะครับผม ไอเทียนเนี่ยผมจะให้ในระดับปลาหมึกยักษ์นะครับ
ปลาหมึกยักษ์
ข้อดีมันก็ดีแหละ แต่ว่าถ้ามันเจอแบบ spam Screech หรือว่า spam Eye บางทีมันอาจจะแบบทำให้เราจำสับสนกับ Rush ได้ โดยเฉพาะห้องที่ 90 เป็นต้นไปนะ ถัดมาจะเป็น Crucifix หรือว่าไม้กางเขนไอเทมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ค่อนข้างที่จะ OP นะครับผม มันเป็นไอเทมที่จะป้องกันการโจมตีของปีศาจเกือบทุกตัวในเกม DOORS นะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันจะหายากมากๆ แล้วก็มันเป็นไอเทมที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าไอเทมนี้เนี่ยให้อยู่ในระดับส้มตำโจ๊ะโจ๊ะแล้วกัน
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
ถัดมาจะเป็น Puzzle Painting หรือว่าจะเป็นรูปที่อยู่ในแบบ Puzzle ห้อง Puzzle ที่ต้องต่อจิ๊กซอว์รูปนะครับ อันนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ในระดับงดออกเสียงแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่เกิดขึ้นต่อเมื่อมันมีอีเวนต์นะครับผมและเราต้องใช้ไอเทมนี้ในการประกอบทำให้มันสามารถไปห้องถัดไปได้ อันนี้เนี่ยมันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างที่จะพูดยากนะครับผม ถัดมาจะเป็น Skeleton Key หรือว่ากุญแจหัวกะโหลกนะครับไอเทมอันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะให้อยู่ในระดับปลาหมึกย่างนะครับ เป็นไอเทมที่ผมรู้สึกว่าการมีตัวตนของมันก็เฉยๆ แล้วก็แบบ การดีไซน์การออกแบบก็เฉยๆนะครับผมเป็นไอเทมที่แบบใช้ในการเข้าห้องพยาบาลแล้วก็ห้อง The Room ด้วยนะครับผมถัดมา Library Book แล้วก็ Solution Paper ไอ้สองอย่างนี้ต้องพูดพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่มันจะอยู่ในห้องที่ 50 เท่านั้นนะครับไอเทม2อย่างนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นไอเทมที่ควรจะอยู่ในงดออกเสียงนะครับ เพราะว่าไอ้สองไอเทมนี้เป็นไอเทมที่มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันเกิดอีเวนท์ที่เราต้องทำเกิดขึ้นนะครับงดออกเสียงทั้งคู่เลยนะครับผมต่อมาจะเป็นกุญแจห้องนะครับผมคล้ายๆกับไอ้ Library Book กับ Solution Paper เลยนะครับ คือเป็นของที่จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมันมีอีเวนท์ที่เราต้องทำนะครับ แต่ว่า Room Key มันมีประโยชน์อย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถบอก ประตูจริงประตูปลอมได้ เพราะว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยมันมีปีศาจที่สามารถสร้างประตูปลอมได้ แล้วกุญแจนี่แหละจะเป็นตัวบอกหมายเลขว่าห้องไหนเป็นห้องจริงๆ ไม่ใช่ห้องหลอกนะครับผม แต่ว่าในเวอร์ชั่นนี้เนี่ยมันถูก nerf ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เพราะในตอนนี้เนี่ยกุญแจไม่สามารถบอกหมายเลขได้แล้วว่าห้องไหนเป็นห้องหลอก เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยครับผม เพราะฉะนั้นผมจะให้อยู่ในระดับทีนี้ก็วาวุ่นเลยนะครับสำหรับกุญแจ ถัดมาจะเป็น electrical room key ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมอีกหนึ่งไอเทมที่มันเป็นแบบไอเทมเฉพาะทางที่จะเกิดขึ้นต่อเมื่อมีอีเวนท์ที่เราต้องทำนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่คล้ายๆกับ room key หรือว่ากุญแจห้องทั่วไปนะครับ แต่ว่าผมอธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกันสำหรับไอเทมนี้เนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้เพียงแค่ห้องเดียวอะเพราะฉะนั้นเอางดออกเสียงไปแล้วกัน ถัดไปจะเป็นไอเทมที่อยู่ในห้องThe Room นะครับผม ซึ่งก็จะเริ่มจากสแกนเนอร์ สแกนเนอร์เนี่ยจะเป็นทำหน้าที่เหมือนเป็นกล้อง night vision อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ว่ามันสามารถสแกนหาไอ้พวกสวิตช์ไฟหรือไม่ก็แบบสแกนหาเบรกเกอร์หรือว่าหนังสือในห้องที่ 50 ได้นะครับผม แถมยังสามารถตามหากุญแจให้เราได้ด้วย แต่ว่าไอเทมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าจะให้อยู่ในระดับเขาเรียกว่าวิญญาณหลอนกัน เป็นไอเทมที่มันค่อนข้างที่จะแบบได้มายากนะครับผม เพราะว่ามันต้องผ่านมิติ The Room ต้องผ่าน 1,000 ห้องอ่ะถึงจะได้สแกนเนอร์มาได้ ถัดมานะครับจะเป็น Shake Light หรือว่า gummy flashlight หรือว่าจะเรียกอะไรก็ได้นะครับผมไอเทมนี้มันมีหลายชื่อ แต่ผมจะเรียกว่า Shake Light แล้วกัน Shake Light เนี่ยเป็นไอเทมที่คล้ายๆกับไฟฉายนะครับ ก็คือมันจะให้แสงสว่างเป็นเส้นตรง แต่ทีนี้เนี่ยข้อเสียมันก็คือมันมีแบตที่อ่อนมากๆ มันก็ไม่ได้เป็นไฟฉายที่แบบมีแสงสว่างที่มันแบบสว่างมาก แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันสามารถ recharge แบตตัวเองได้ด้วยการกดคลิกเพื่อเขย่านะครับผมจะเป็นการ recharge แบตของไอตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ในระดับทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะครับผมรู้สึกว่าการใช้ flashlight มันยังดีกว่าใช้ Shake Light เลยนะครับ ถัดมาจะเป็นไอเทมที่อยู่ในโหมด Super Hard เลยนะครับผมได้แก่ Holy Hand Grenade หรือว่าระเบิดนั่นเองนะครับผม Holy Hand Grenade เนี่ยพูดผิด
What?
Holy Hand Grenade เนี่ยจะเป็นไอเทมที่มันสามารถโค่น Figure ได้แบบสบายๆ รวมถึงโค่น Jeff the Killer ด้วยนะครับผมในโหมด Super Hard เนาะซึ่ง Holy Hand Grenade เนี่ยเป็นไอเทมที่ถามว่า OP ไหมก็ OP นะครับผมเพราะฉะนั้นไปกินส้มตำซะ ถัดมาจะเป็น Mini Shield Potion นะครับผมจะเป็นยาสำหรับเพิ่มเกราะนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมจะให้อยู่ในระดับจนเครียดเลยเพราะว่าไอ้ Mini Shield Potion เนี่ยมันเพิ่มเกราะนิดเดียวนะครับผมมันจะต่างจาก Shield Potion อันนี้นะครับผมซึ่งไอ Shield Potion เนี่ยมันจะเพิ่มเกราะมันจะเสริมเกราะให้เราเยอะกว่า Mini Shield Potion นะครับผมก็จะให้อยู่ในระดับวิญญาณหลอนแล้วกัน โอเคนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดสำหรับการจัด tier list ไอเทมจากเกม DOORS นะครับผม ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ แต่ว่าอย่าด่ากันก็พอนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้BlueDiamond KO ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับผม เย้ bye.